สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.1 ทุกคน วันนี้ก็มาพบกับวิชาภาษาไทยของ KruEve นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระอะค่ะ สระอะนะคะ อ่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าสระอะใช้ยังไง สระอะนะคะ เป็นสระเสียงสั้น เป็นสระเสียงสั้นนะคะ นักเรียนลองออกเสียงอะ อะ เห็นไหมคะ มันจะสั้นนิดเดียวนะคะ สระอะ เวลาเราเขียนเนี่ย ถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ สระอะเราจะเขียนไว้อยู่หลังพยัญชนะ เช่นคำนี้นะคะ กระทะ กออะกะ จออะจะ ปออะปะ แต่เมื่อไหร่ที่มีตัวสะกดนะคะ สระอะของเรานะคะ เมื่อไหร่ที่มีตัวสะกดจะเหลือแค่ตัวเดียว จะตัดข้างล่างออกไป จะเหลือแค่ตัวข้างบนนะคะ มีตัวสะกดมาข้างหลัง เช่น กออะดอกัด ปออะดอปัด อย่างนี้นะคะ อ่ะ สระอะเขียนยังไงเรามาดูนะคะ สระอะก็เขียนอย่างนี้เลยค่ะ 1 2 1 2 มีพยัญชนะข้างหน้านะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านสระอะกันนะคะ ฝึกอ่านสะกดคำสระอะกอไก่สระอะ สะกดว่า กออกออะอะ อ่านว่า กะ จอจานสระอะ สะกดว่า จออจออะอะ อ่านว่า จะ มอม้าสระอะ สะกดว่า มออมออะอะ อ่านว่า มะ อ่านแบบรวดเร็ว กออะกะ จออะจะ มออะมะ อ่ะ เรามาฝึกอ่านในรูปส้มอันนี้กันนะคะ สระอะของเราจะอยู่ตรงกลาง กออะกะ รออะระ มออะมะ ทออะทะ ยออะยะ นออะนะ คออะคะ สออะสะ กะ ระ มะ ทะ ยะ นะ คะ สะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านสระอะที่มีตัวสะกดนะคะ รอเรือไม้หันอากาศ เวลาสระอะเนี่ยไม่มีตัวสะกดนะคะ เราจะเรียกเปลี่ยนว่าเป็นไม้หันอากาศนะคะ ข้างบนนะคะ รออรอออะอะ กออกอ อ่านว่า รออะกอรัก รออะกอรัก ขอไข่สระอะนอหนูนะคะ ขออขอออะอะนออนอ ขออะนอขัน รออะกอรัก ขออะนอขัน ต่อไปเรามาฝึกอ่านกันต่อนะคะ อ่านแบบสองพยางค์นะคะ รออะระ ยออะยะ ระยะ มออะมะ รออะระ มะระ ทออะทะ ลอเอเล ทะเล คออะคะ นออานา ไม้โทน้า คะน้า ชออะชะ นออีนี ชะนี ปออะปะ ทออะทะ ปะทะ กออะกะ ปออิปิ กะปิ กอรออะกระ ทออะทะ กระทะ ตออะตะ ปออูปู ตะปู กออะกอกัก ชออะกอชัก ซออะกอซัก ดออะกอดัก ตออะกอตัก พออะกอพัก มออะกอมัก รออะกอรัก ลออะกอลัก สออะกอสัก ฟออะนอฟัน คออะนอคัน ฉออะนอฉัน ดออะนอดัน ทออะนอทัน เรามาดูรูปแล้วฝึกอ่านกันนะคะ มออะมะ พอรออาวอพราว ไม้โทพร้าว มะพร้าว กออะกะ ลออาลา กะลา เห็นไหมคะ รูปกะลา กอรออะกระ ชออนอชอน กระชอน กระชอนนะคะ เป็นเครื่องครัวชนิดหนึ่งนะคะ ปอรออะประ ตออูตู ประตู นักเรียนจะสังเกตว่า ปอรออะประ ปอรอ นะคะ คือเป็นคำควบกล้ำนะคะ เวลาเราอ่านออกเสียงเราจะอ่านควบกันไป ประตูนะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านประโยคที่มีสระอะนะคะ กอรออะกระ ตออายอตาย ไม้เอกต่าย กระต่าย กระต่ายนะคะ นออนอนอน หอลออะบอหลับ กระต่ายนอนหลับ ตออะตะ หอลออิวอหลิว อยอูยูไม้เอกอยู่ นอไอใน กอรออะกระ ทออะทะ ตะหลิวอยู่ในกระทะ นี่คือกระทะนะคะ กระทะ กระทะ ส่วนตะหลิวก็คืออันนี้นะคะ ตะหลิวที่เอาไว้ผัดผัดผัดนะคะ ปอลออาปลา อยอูยูไม้เอกอยู่ นอไอใน ทออะทะ ลอเอเล ปลาอยู่ในทะเล ชออะนอฉัน กออินอกิน ผออะกอผัก คออะคะ นออานาไม้โทน้า ฉันกินผักคะน้า เรียบร้อยแล้วค่ะสระอา นักเรียนก็เปิดคลิป ถ้าไม่เข้าใจก็เปิดดูซ้ำนะคะ แล้วก็ทำใบงานนะคะ เขียน ฝึกอ่านนะคะ แล้วก็อ่านในแบบเรียนเร็วเล่มสีส้มด้วยนะคะ เสร็จแล้วพบกันสระต่อไปค่ะ วันนี้ KruEve ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ